ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัว
สวัสดีครับ ครัวคุณ
ครัวคุณ
คุณต๋
ต๋อยครับ
ต๋อยมาแล้วจ้า
อยครับ มาแล้วกับความสนุกสนาน ความบันเทิงเริงใจและก็สาระอันดีงาม เรื่องราวเกี่ยวกับการรับประทานอาหาร เรื่องราวเกี่ยวกับอาหาร
ครับ
เรื่องราวเกี่ยวกับวิธีทำเราก็นำเสนอท่านเป็นประจำตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางช่องสามแห่ง
ครับ
ใช่
นี้
ครับ
เราเอานำสิ่ง ดีๆมามอบให้กับชีวิตของท่าน
ครับ
ก่อน
นอกจากนอกจากจะแบบท้องช่องสามนะแต่ละปีแต่ละปีนะเราก็มียกทัพไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้ต่างๆนานามากมาย
ถูกถูกครับ
จะได้ไปเจอแฟนๆไปเจอ
ถูกต้อง
ครอบครัวครัวคุณต๋อยนะครับแล้วก็พอจบจากอันนี้ปุ๊บคุณผู้ชมสามารถตามสูตรเราได้ทั้งหมดที่เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ครัวคุณต๋อย ดอท คอม ตามได้เลยนะครับ
แต่จริตเหลือเกินครับพูดธรรมดาก็ได้นะครับอย่าลืมนะครับติดตามกันวันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆมาบอกกันอีกแต่
ครับ
ครับ
ก่อนจะถึงตรงนั้น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หนูเพิ่งได้ของขวัญวันเกิดเป็นกล้องถ่ายรูป
อ๋อยังให้กล้องกันอยู่
ใช่ค่ะหนูรีบไปที่ชมรมผับถ่ายภาพของโรงเรียน
ค่ะ
เขาสอนหนูให้ถ่ายภาพบุคคลค่ะ
อืม
รุ่นพี่ก็บอกว่าการถ่ายภาพคนเนี่ยจำไว้อย่างนะ ถ้าหนังหน้าดีแต่หุ่นไม่ดีเนี่ย ให้ถ่ายใกล้
อ่า close up
เดี๋ยวนะ
ๆอ่ะให้ close up
หมายถึงหน้าดีแต่หุ่น
หนังหน้าดี
หนังหน้าดีแต่หุ่นไม่ค่อยดีหุ่นแบบอาจจะเป็น
ไม่ดี
อย่าไปถ่ายเขาอ่าอ่า
ตุ้ยนุ้ยหน่อยตุ้ยนุ้ยหน่อยก็ให้ close up
อืม
แต่ถ้าหนังหน้าไม่ดีแต่หุ่นดีแนะนำว่าให้ถ่ายไกล
อ่า
อ๋ อ
ๆอ่ามี compose ภาพให้เราไป
ลองช็อตไปเลย
long shot ซะ
อืม
แต่ถ้าไม่มีอะไรดีเลยแนะนำ ถ่ายภาพวิวซะ
โอ้ใจร้ายมากเลยครับวันนี้ไม่ใจร้ายเพราะวันนี้จะมาสอนทำซอสถั่ว
ใจร้าย ใจร้าย ซอสถั่วนี้เป็นซอสสำหรับคลุกเส้นบะหมี่นะครับหรือว่าราเมงก็ได้ มันจะหอมคุณผู้ชมมีความมันครบรสเลยได้อีกหนึ่งรสชาติของการทานก๋วยเตี๋ยวแบบแห้งนะครับ
ครับ
มาดูส่วนผสมกันนะครับเดี๋ยวคุณโก้ทำตามไปด้วยเลยนะครับ
ครับ
ก็จะมีพีนัทบัตเตอร์นะครับสองช้อนโต๊ะครับน้ำพริกเผานะครับหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำมันงาหนึ่งช้อนโต๊ะโชยุหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำส้มสายชูข้าวหนึ่งช้อนโต๊ะ
ครับ
น้ำตาลทรายนะครับครึ่งช้อนชา ขิงขูดหนึ่งช้อนชา กระเทียมขูดหนึ่งกลีบต้นหอมซอยสำหรับเสิร์ฟนะครับ ถั่วลิสงคั่วป่นสำหรับเสิร์ฟนะครับหอมเจียวสำหรับเสิร์ฟและก็เส้นราเมงหรือเส้นบะหมี่ก็ได้นะครับสองร้อยกรัมครับวิธีทำ ผสมพีนัทบัตเตอร์นะครับน้ำพริกเผาน้ำมันงาโชยุน้ำส้มสายชูข้าวน้ำตาลทราย ขิงแล้วก็กระเทียมให้เข้ากันเลยครับ นี่นี่อันนี้นี่คุณโก้กำลังทำอยู่เตรียมถ้วยผสมนะครับแล้วก็เทตามสัดส่วนทั้งหมดนะฮะ ตามสัดส่วนทั้งหมดใส่ลงไป ใส่ขิงแล้วก็กระเทียมด้วยครับ
นี่ครับ
แบบนี้เลยนะครับ
การจัดไว้อย่างนี้ดีมากเลยนะคุณคุณเนาะเวลาทำงานง่ายมากครับ
ใช่ครับอ่ะ
ครับ
ครับผม
จากนั้นครับมนุษย์ให้เข้ากันเลยครับ
คนคนคน
คนฮะคนคนไม่ไม่ใช่มนุษย์
อ๋อครับผม
อันนี้
The best
อันนี้ดีมากครับคุณคิดได้ไงก็ไม่ทราบนะมนุษย์
ครับผม
มนุษย์ให้เข้ากัน
ให้เข้ากันนะคนให้เข้ากันนะฮะ
เขาได้เข้ากันนะครับ
คนทั้งหมดให้เข้ากันนี่กำลังทำอยู่ครับ
นะครับ
ค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับอันนี้จะไม่มีการใช้ความร้อนนะครับคุณผู้ชมครับก็คนไปแบบนี้เดี๋ยวเราจะเอาสูตรทั้งหมดนี้เอาส่วนผสมทั้งหมดนี้ไปไว้ในเว็บไซต์ครัวคุณต๋อยด้วยนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
พอคนทั้งหมดเสร็จปุ๊บเรียบร้อยนะครับจากนั้นครับนำเส้นบะหมี่ที่หรือว่าเส้นราเมงนะครับไปต้มในน้ำให้เดือดนะครับจนสุกแล้วก็นุ่มดีแล้วจากนั้นนำเส้นเนี่ยมาล้างผ่านน้ำเย็นอีกรอบ
อ่า
ให้เขาสะเด็ดน้ำจากนั้นนำไปเคล้ากับซอสที่เราเตรียมไว้ครับ
อ่าเห็นไหม
ครับซึ่งในกรณีนี้เราได้ลวกไปแล้ว
เรียบร้อยหมดแล้ว
เรา
ใช่ครับ
ครับ
ลวกทำให้หมดแล้ว
อันนี้ฮะอ่าเห็นไหมฮะเข้าแล้ว
ลวกไปต้มไม่สุกแล้วเอาไปล้างในน้ำเย็นแล้วก็พักให้เส้นเขาสะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้ว
ใช่ นี่ครับครับ
นะครับคนเข้ากันแต่
อันนี้ก็ต้องเอาไปคลุกเอาไปคลุกใช่ไหมเอาคลุกเลยป่ะเนี่ยไม่ใช่อันนี้คลุก
คลุกได้เลยคลุกได้เลยครับอันนี้จะให้คุณผู้ชมดูว่าตอนที่เราใช้ส่วนผสมทั้งหมดในการทำตัวน้ำซอสนะครับ
คลุกได้เลยโอเคครับ อืม
หน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้
อืม
นี่หน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้พอได้แบบนี้เสร็จปุ๊บคุณโก้กำลังจะคลุกแล้วครับ
ครับ
พอนำเส้นบะหมี่หรือราเมงเนี่ยมาคลุกกับซอสที่เตรียมไว้คลุกให้ทั่วเลยนะครับ จากนั้นวิธีการจัดเสิร์ฟนะครับก็โรยหน้าด้วยถั่วลิสงหอมเจียวแล้วก็ต้นหอมซอย
อ๋อ อ่านี่
มาของอาขอจานจานอากันครับเดี๋ยวหนูจะจัดให้
นี่ครับ
นี่ดูเชฟดูพ่อครัวเราจัดเสิร์ฟนะครับวิธีการจัดเสิร์ฟเขาจะม้วนเหมือนเส้นสปาเกตตี้นะครับแล้วก็
มันต้อง ใช่ครับ
ค่อยๆวางลงไป โอ้โห
เออพอพอแล้วมั้งครับ
เพราะมันไม่
คุณครับคุณคุณครับ มันมันควรจะแบ่งสามนะครับ
ไม่ครับได้ได้อยู่ครับมันมันไม่มานะปั๊บก็ให้ฮะ
อ่า
อ่า
นี่
จัดเสิร์ฟนะครับม้วนเส้นแบบนี้นะครับจากนั้นโรยหน้าด้วยถั่วลิสง
ปั๊บ เดี๋ยวหนูโรยก่อนนะ
โรยหน้าด้วยถั่วลิสงหอมเจียวแล้วก็ต้นหอมซอยครับ
นี่ฮะ
ถั่วลิสง
ถั่วลิสง
ครับ
โอ้โห
เขาเรียกโรยหน้านะครับไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ทำจนเต็มทุเรศนะ
หอมเจียวไม่ใช่อ่ามัน
โรยหน้า
อันนี้นิดนึงก็พอแล้วครับ
หอมเจียวแล้วต้นหอมซอย
ขอบคุณมากครับ
สามารถเพิ่มพวกลูกชิ้นไข่ต้มได้ตามชอบเลยนะครับ
ครับ
อ้าว
ผมต้องให้เกียรติคุณก่อนครับครับผม
มาครับอาเดี๋ยวจะทำให้ครับผม
โอ้ยขอบคุณมากครับ
ไม่ไม่ไม่ครับมาครับมาครับ
เฮ้ยขอบคุณขอบคุณมากเลยครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
คุณคุณลองทานหน่อยดิเร็ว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 เดี๋ยวเวลาหมด
คุณผู้ชมลองทำดูนะ
เดี๋ยวเวลาหมด
ลองทำดู
ผมอยากจะรู้จริงๆว่ามันเป็นไงเอาเอาจริงๆเลยนะเพราะเราเราสอนเขาเราไปซีซัวพูดไม่ได้อ่า
เอาจริงๆ
พอพอเดี๋ยวเอาให้ลองให้ลองเฉยรสชาติ
อร่อย
จริงป่ะ
เด็กๆกินได้เลยมันจะมีความหอมถั่วแล้วก็ตัวส่วนผสมทั้งหมดสัดส่วนตามนี้เลยนะฮะ สัดส่วนตามนี้เลย มีความหอมมีความมันมันครบรสมาก
อุ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ
อาลองอาลอง
ฮะ
น่ารักอ่ะ น่ารักปะ
อันนี้อร่อย
น่ารักปะ เดี๋ยวนะเหม่อมองฟ้าใช่ไหมอ่ะ
เหมือน
เหม่อมองฟ้า
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ไหว
<laughs> ลองดูแล้วเดี๋ยวอันนี้คือเป็นแบบ
อืมโอเคเลย
ได้ไหม
ซอสถั่ว
แต่รสชาติได้จริงได้จริงได้จริง
ซอสถั่วอร่อยอร่อยอร่อย
ลองทำดูซอสถั่วอร่อยจริงๆนะฮะ อันนี้ก็ทำกับบะหมี่ใช่ไหมอันนี้บะหมี่ถ้า
ใช่ครับอ่า
ไอ้บะหมี่
ถ้าเป็นราเมงเฮ้ยแต่อร่อยจริงอร่อยจริง
ใช่ครับเหมือนเหมือนโซบะเนาะ
ลองดู อร่อยจริงว่ะ
อืมแล้วมันมีถั่วเคลือบอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นมันจะมี
อืมอืม
ความหอมมีความมีโชยุอีกนิดๆมันก็จะกรุ่นขึ้นมาอร่อยฮะคุณผู้ชมลองทำดู
อืม อืม ไปลองทำกันดูนะครับพักตัวนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
ครับ
ปลากระพงเผาทรงเครื่องครับ
หวานหอม
โอ้โหอร่อยมาก
บอกเลยว่าวันนี้มันสร้างอาชีพให้ท่านได้
มันเป็นของแท้จริงๆมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ
ถ้าอยากย่างปลาแล้วไม่ให้ไม่ให้ปลาคาว
เออ
ให้ย่างไก่
อ่ะ
ครัวคุณต๋อย